ที่สุดของงานแสดงเครื่องเสียงและภาพแบบ Advanced New Normal ที่ทุกคนรอคอย เว้นวรรคพักโควิด ด้วยเครื่องเสียง Accessory ระดับโลกกว่า 200 แบรนด์ และซอฟต์แวร์น่าตื่นตาตื่นหู BAV Show 2020 36 ห้องโชว์ แบบห้องเว้นห้อง เว้นระยะแต่ไม่เว้นวรรคคุณภาพ ให้อรรถรสเสียงและภาพเต็มจินตนาการ BAV Show 2020 ชมฟรี 1-4 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียว กรุงเทพ ฟอร์จูน ถนนรัชดา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live ของ Audiophile Videophile Thailand นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ห้อง Home Theater ของทาง Crazy Cinema นะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกับทางคุณเอกบุรุษศรีประมงหรือว่าคุณต้นนะครับแล้วก็คุณกฤษกรธรรมประเสริฐหรือว่าคุณอั๋น คุณต้นนั้นเป็นผู้บริหารของ Crazy Cinema แล้วก็คุณอั๋นเป็นผู้บริหารของ Complete Sound Audio นะครับ รายละเอียดที่เราจะคุยวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของ Product Highlight ที่จะเอาไปโชว์ในงาน BAV Show 2020 ซึ่งทาง Audiophile Videophile Thailand จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-4 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนนะครับเดี๋ยวขอแนะนำให้รู้จักกับคุณต้นและคุณอั๋นเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมฮะขอบคุณนะครับที่ให้มาไลฟ์วันนี้เพื่อที่จะ
สวัสดีครับ
เป็นการ preview สินค้าที่เราจะไปโชว์ในงาน
ครับผม
BAV Show นะครับผมนะฮะ
ครับผม
ปีนี้ทาง Crazy Cinema แล้วก็ Complete Sound เนี่ยก็คือจับมือ
ครับผม
กันนะครับเพื่อที่จะ
ร่วมกัน
โชว์เรียกว่าเป็น น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ JBL ลำโพง JBL ชุด
ชุดซีนีมา
ใหญ่ๆ ชุด Cinema ใหญ่ๆนะผมก็ไม่เคยเห็น
ครับ
ครั้งแรก
ชุดนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ครั้งแรกในประเทศนะครับที่มีงานเนาะ
ใช่เป็นครั้ง
ฮะ
ออกงานนะครับ
นานมากนะไม่เคยเลยนะ
ครับผมนะคุณต้นช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า system เนี่ยที่เราจะไปโชว์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือ system ที่จะไปโชว์เนี่ยครับมันจะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับของ
ครับ นะฮะ
JBL ที่ใช้ชื่อว่า C200 Series
C200 Series ครับ
ครับผมซีรีส์เนี้ยเขาถูกออกแบบมาจริงๆเนี่ยให้ใช้ในโรงหนังนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็น premium room ที่เป็นห้อง theater ขนาดใหญ่
ครับครับ
นะครับ ก็ทางเราเนี่ยก็เลยได้แต่งตั้งให้จำหน่ายรุ่นนี้ได้นะครับ
ครับฮะ
ก็เลยเป็นโอกาสดีครับที่จะได้โชว์ในงานนี้
อืม อืม
ครับเปิดตัว
ก็คือ มันก็จะมีลำโพงเดี๋ยวเราจะดูรูปไปด้วยนะครับก็ไอ้นี่คือ
ครับ
C
คือจะเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นเล็กเริ่มต้นนะครับก็คือ
ตัวเมนคือ ครับ
C 211
211ครับผมฮะ
ครับแล้วก็ไล่มาเป็น C 221
C 221
222เนี่ยครับจะไล่ไปเรื่อย
222ครับ ฮะ
ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นตามไป
ก็คือที่ถ้าอยู่หลังจอที่เราดูเมื่อกี้คือจะเป็น C 222ใช่ป่ะ
อันนั้น 211
ที่
C อ๋อ 211เหรอครับอ๋อโอเคครับ
211ครับ 211 ครับ
ฮะแล้วก็ถ้า มันระบบที่จะเซตเนี่ยมันจะเป็นระบบกี่ channel ครับ
11 Channel ครับ
อืม 11 channel
หรือ
ครับ
7.1.4 นะครับ
7.1.4
เป็น
แต่ตรงจุดหนึ่งเนี่ยเราใช้
ครับ
sub 4ตัว
ครับผม
ในงาน 4ตัว
อืมอืม
sub 18 นิ้ว 4ตัว
ก็คือถึงแม้มันจะออกมา channel เดียวแต่ว่าเรากระจายไปที่
กระจายไป 4 ตัว
4 ตัว
ใช่
ครับ
อ๋อ sub 18 นิ้วเลยเหรอ
18 นิ้วเลยครับ
โอ้โห 18 นิ้ว 4 ตัวโอ้
ครับ
อลังการมากนะครับ
ครับผม
JBL C200 Series นะครับ ออกแบบมาเป็น Home Theater ลักษณะเท่าที่เห็นเนี่ยคือเป็น ปาก horn ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ก็คือลักษณะคือพูดง่ายว่าเป็น theater จริงๆเลย
เป็น theater แล้วจริงๆ
ใช่ไหมฮะ
แต่ผมเรียกว่าเป็น cinema
cinema เป็น cinema เป็น
เป็น cinema
cinema ครับมันสามารถยิงทะลุจอออกมาได้เลยเสียง
ได้ฮะถ้าใน
นะครับ
ได้ครับ
ตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ยไอตัวคอนรุ่นใหม่ๆก็จะมี
ครับ ครับผม
waveguide เพราะฉะนั้น
อืม
เราในนั่งตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของกลางแหลมเนี่ย
ครับ อืมอืม
เท่าเทียมกัน
ก็คือมันจะเฉลี่ยเฉลี่ยพื้นที่
ใช่มันเฉลี่ยให้ใช่
คือเท่ากับว่ามุมกระจายเสียงจะกว้างใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง JBL
ครับผมฮะทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยในเมื่อสามลำโพงสามารถที่จะกระจายความถี่ได้ครอบคลุมนะ
ครับผม
ครับ
อืม
processor เราใช้อะไรครับที่ถึงจะสามารถที่จะตัดตรงนี้ได้อะไรเงี้ย
คือในงานเนี่ยเราใช้ของ
ครับ
Arcam
Arcam ครับ
AV40 นะครับ
อืมนะฮะ
ซึ่งเป็น processor สำหรับ Cinema
ครับเป็นครับผมฮะ
โดยตรงด้วยครับ เพื่อมาคุมทั้งระบบ
ครับ
แล้วก็จะมี DSP นะครับ
ครับ
เพื่อจัดการเสียงของทั้งระบบอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
แล้วเห็น power นี่เป็น cloud ปกติ cloud ใช่ไหมฮะ cloud นี่เราจะไม่เจอ
อ่าเป็น cloud เป็น cloud
<laughs> เรา
ไม่เจอในระบบ
ใช่
จะไม่เจอ
บ้าน
ใช่ใช่ครับเรา
ครับ
ใช่
จะไม่เจอในระบบบ้านครับ
ครับแต่ในงาน
ฮะ
professional เนี่ย
ครับผม
Cloud เนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียง
ใช่ครับใช่
นะครับ เราอยากให้ระบบ professional เนี่ยมาอยู่ในบ้าน
ครับ อืมฮะ
คือเราต้องการแสดงให้รู้ว่า ในระบบที่เป็นงาน
ครับ
professional เนี่ย
ฮะ
เวลามาอยู่ในห้องที่เป็นไซส์บ้านแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับครับ อืม
อืม
ครับ
มันจะเฉลี่ยกำลังขับกี่วัตต์ครับต่อ channel
ที่จะไปโชว์เนี่ยคือ 300
ครับ
300 วัตต์
ต่อ Channel
300ต่อ channel เลยนะครับ
ครับ
ใช่
300 วัตต์แท้ๆนะฮะ
แท้ๆครับใช่ครับก็คือยิงไปทุกทุกทุก
ครับ
ใช่
ข้างเลย
ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อเป็น 7.1.4 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โครงก็เท่ากับคุณต้นต้องทำโครงขึ้นไป
ทำโครงสร้าง
เพื่อที่จะยึด
ใหม่เพื่อยึดลำโพง
นะฮะ
ใช่
เพื่อยึดลำโพงไปนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆตั้งใจทำ
ครับ
สำหรับงานนี้เลย
อืม
โอ้
ใช่ครับ
จอกี่นิ้วครับจอที่จะโชว์
ร้อย
145 นิ้ว
โอ้
ครับ
145
เต็ม
น่าจะใหญ่ที่สุดในงานหรือเปล่าครับ
เต็ม
ใช่
เต็มฮะเต็มหลังเลยใช่ไหมเต็มเท่ากับเต็มไซส์เต็มหน้าห้องเลยใช่ไหม
ใช่ เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยใช่อยู่ใช่
ซ้ายขวาเต็มเลยครับ
เต็มเลยใช่ไหมโอ้
ถึง 145 นิ้วจะอยู่ไซส์อยู่ความกว้างประมาณละ3 เมตร 60
ครับ
ประมาณนี้ก็
อืมอืม
ยังอยู่ในห้องได้
ใช่ใช่แต่ก็ถือว่าใหญ่มากนะ
อ่า ถือว่าใหญ่ครับถือว่าใหญ่จริงๆจริงๆในห้องเนี่ยประมาณนี้ใช่คุณต้นตรงนี้
เห็นว่าก็คือแบบฟิตกับห้องพอดี นะฮะ
ในห้องผมเนี่ย160
โอ้ 160อ่ะโอ้
อืมอืมฮะ
ครับ 160 นิ้ว
ใหญ่นะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
อ่าฮะ
คืออารมณ์เวลานั่งดูจะอารมณ์เหมือนเราอยู่ในโรง IMAX
อ่าครับผมอ่า
ที่แบบ จอมันจะกว้าง
ใช่ครับ
องศาของตาพอดีอะไร
ใช่
อืมอืมอืม
เงี้ยครับ
และทีนี้เนี่ยลักษณะการแบบเนี้ยเวลาเรานั่งชมจอมันกว้างเนี่ยโปรเจคเตอร์ก็ต้องมีส่วนใช่ไหมฮะ
โอ้มีส่วน
มีส่วนช่วยต้องช่วยเยอะเลย
มีส่วนในเรื่องของการเกลี่ยภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
มัน ตัวนี้เราจะใช้อะไรฮะห้องนี้
ของใช้ JVC N5 ครับซึ่งเป็นตัวใหม่
N5 ใช่ไหม ครับ
ตัวใหม่ล่าสุดตอนนี้
ล่าสุด ครับ
เท่ากับว่าขอบชนขอบมันจะชัดชัดหมดเลย
มันจะเกลี่ยให้ความชัดมันทั่วจอ
ใช่
ครับผมฮะ
ครับ ครับ
resolution มันเท่าไหร่ครับเป็น
เป็น 4K ครับ
โอเคได้ใช่
4K 4K เลย
4K ครับ
ได้
ใช่ไหมครับ เท่ากับว่าตอนนี้300วัตต์ใช่ไหมฮะ
ครับ
7 Channel 73 21 2,000
7 Channel ครับ
แล้วก็บวกกับอีก1ใช่ไหมครับ
อีกหนึ่งเป็นซับสี่ซับสี่นี่
มี sub อีก 4
แต่
ขาแอมก็ตัวละ1,000 วัตต์
ตัวละ1,000วัตต์
ใช่
4 Channel เหมือนกัน
4 Channel
สี่ channel
โอ้ ก็เท่าไหร่นะเกือบเกือบ4,000วัตต์
ใช่
ใช่ไหมฮะเกือบเกือบ
รวมๆแล้วน่าจะเป็นเกือบหมื่น
เกือบหมื่น <laughs> เกือบหมื่นใช่ไหมโอ้หนักแน่นมากเลยทีนี้ลักษณะแบบเนี้ยครับ
ครับ
ด้วยกำลังขับที่เยอะๆเนี่ยเราจูนยังไงครับที่จะให้ฟังมันแบบ smooth โดยที่แบบไม่รู้สึกว่าเสียงมันรุกเร้าหรือว่าฟังแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยในการดูหนังอะไรเงี้ยครับ
ครับ จูนเนี่ยเราใช้ตัว DSP ในการจัดการเสียง
ครับครับ จากการอ่าฮะ
นะครับ มันจะไล่ตั้งแต่ การเช็ค phase ต่างๆนะครับ
ครับ
level
อืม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 
นะครับ EQ สำคัญเลย
EQ
ครับผมฮะ
นะครับการจัด EQ เนี่ยครับ
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้อง match กับลำโพงกับห้อง acoustic room ทุกอย่าง
ใช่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 
เราจะมีไมค์จับ วัดเสียง
อือฮึ
อืม
ไมค์จับที่ลำโพงไมค์จับที่ตำแหน่ง position ที่นั่งฟังอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มีหมดเลยแล้วก็จะมี tuner ครับมือดีนะครับคุณตั้มนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผมฮะ
ครับในการจัดการ
คือถ้าเป็นห้องใหญ่ๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าในห้องมันแบบห้องที่โชว์มันเป็นข้อจำกัดใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราใส่ลำโพงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสถ้าจูนไม่ดีเนี่ยเสียงมันก็หักล้างกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อะไรกันใช่ไหมครับเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ครับ
การจูนตรงเนี้ยมันจะทำให้สำคัญมากแต่เพราะถ้ามันลงปุ๊บนี่แบบ
สำคัญมาก สำคัญมากครับ
ห้องมันหายไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ฮะห้อง
แล้วเสียงมันจะใหญ่แล้วถึงตัวเป็น
ห้องจะใหญ่
immersive sound
ครับผมฮะ
ใช่
ครับ
หลักๆคือห้องนี้คือห้องโชว์เป็นแบบ home theater เลยไม่ปีนี้จะไม่ได้โชว์แบบเป็นฟังเพลง
อ่าฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะปีนี้จะไม่ได้โชว์
ใช่ใช่ครับ
เพลงใช่ไหมฮะ
เป็นเน้น cinema เลย
ครับผมก็คือห้อง1515เนาะชั้น15
ครับผม
ครับผม
ครับผมและอีกห้องหนึ่งอะเห็นคุณต้นบอกมี1519 ด้วย
อีกห้องหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องเล็ก
ครับ
1517
151 1 19
เก้านะ
19 19 โทษทีครับ 1519
1519 ครับ 1519 อือฮึ
จะเป็นห้องเล็กนะครับซึ่งโชว์เป็นระบบ cinema เหมือนกันแต่เป็นของ
ครับ
Klipsch ยี่ห้อ Klipsch
อืม ครับ
ลำโพง cinema แท้ๆเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมก็จะลงที่เป็นชุดย่อมลงมาหน่อย
เล็กลงมา
จอก็จะเหลือ120นิ้ว
ครับผม
นะครับแต่มันจะมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของห้องนี้นะครับคือ
อืมอืม ครับ
processor ที่ผมจะเอามาใช้นะครับ
ครับฮะฮะ
ก็คือเป็น processor ตัวเดียวกับที่โรงหนังใช้
อืม
ซึ่งผมว่า น่าจะหาโอกาสฟังได้ค่อนข้างยากที่จะมาฟังในบ้าน
ครับ ครับผมฮะ
ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเพื่อเป็นไฮไลท์ว่าเราใช้ทุกอย่าง system เนี่ย
ครับ
เหมือนในโรงหนังเลย
เหมือนในโรงหนัง
Power Amp ก็เป็นตัวเดียวกับที่โรงหนังใช้
ตัวเดียว ไอ้ตัว processor ตัวเนี้ยครับจุดเด่นมันอยู่ตรงไหนครับ
ภาค Dolby ก็คือตัว
ครับ
processor ตัวนี้จะเป็น Dolby Processor เลย
อ๋อ Dolby Processor เลย
ซึ่งเป็นของทาง Dolby เลยนะครับ
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Dolby แท้
อืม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 
นะครับก็คืออยากให้ลองมาฟังดูว่า Dolby แท้ๆเนี่ยในโรงหนัง
ก็คือเป็นสเปคของ Dolby
สเปคของ Dolby แท้ๆเลยนะครับว่าออกมาจะเป็นยังไง
เลยครับผมฮะ จะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
เท่ากับว่าเดี๋ยวนะ120นิ้วใช่ไหมฮะจอ120นิ้ว
ใช่ครับ
นะฮะDolby Processor
ครับ
Power Amp Cloud
Crown
แล้วก็ลำโพงของ Klipsch
คลิปซีรีส์
ครับ
KPT
นี่เป็น Professional Series เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็น Home Use
เป็นตัวที่ใช้ในโรงหนังเหมือนกัน
ในโรงหนังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้เหมือนที่ทางคุณต้นคุณอ่านเนี่ยก็คือว่าใช้อุปกรณ์ในโรงหนังจริงๆมาอยู่ในบ้านใช่ไหมฮะ
ในโรงหนังจริงๆเลย ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยความแตกต่างในเรื่องของการออกแบบลำโพงโรงหนัง
อืม
ใช่ไหมฮะกับลำโพงที่เป็น home theater ใช้ในบ้าน มันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
สเกลเสียง
ครับผม
นะครับ
ฮะ
คือในโรงหนังเนี่ยด้วยพื้นที่ที่มันใหญ่มากใช่ไหมครับสเกลเสียงเนี่ยมันอาจจะทำมาเพื่อรองรับกับพื้นที่ขนาดนั้น
ครับ อืมอืม
พอเรามาใช้ในบ้านเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ไปจัดการอะไรกับเสียงเลยเนี่ย
ครับ
สเกลเสียงที่มันใหญ่ออกมาเนี่ยครับมันจะฟังแล้วอึดอัด
ครับ อืมอืม
หรือจัดหรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งการ set up การจัดการเพื่อคุมเสียงให้มันอยู่ใน
ครับ
range ที่ เราฟังและรับได้
อืมอืม
แต่พอเราทำได้แล้วเนี่ยในการจัดการเสียงนะครับมันจะเป็นข้อบวกบวกบวกมากๆก็คือเสียงเนี่ยมันจะเหนือกว่าระบบ
ครับ อืมฮะฮะ
home cinema ทั่วไป
ครับ
เยอะมากครับ รายละเอียดต่างๆที่เราไม่เคยได้ยินในระบบ
อืมอืม
home cinema เนี่ยเราจะได้ยินในระบบ cinema แท้ๆ
cinema แท้ๆ
ครับ
นี่จริงๆแล้วเราเรียกว่าเป็น cinema แท้ๆนะครับ
ผมเรียกว่า real cinema นะฮะ
เกือบ real cinema
ครับ
ครับ แม้แต่ amp Cloud ก็เหมือนกันนะฮะใช่ไหมฮะปกติเราก็จะมองว่าพวกถ้าเป็น
ใช่ครับ
professional เสียงมันจะต้องแบบโอเคมัน dynamic ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
มันอาจจะแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ หรือเปล่าอะไรเงี้ยเสียงมันจะหยาบไหมอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ประมาณนะฮะ
ต้องฟังต้องมาฟัง
ต้องมาฟังใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ต้องฟังจริงๆครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวนะแล้ว พวกซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้เปิดนี่จะเป็นแบบไหนครับจะเป็น stream มาหรือว่าจะเป็นใช้ Blu-ray เปิดใช่ไหม
ก็มีทั้งสองอย่างนะครับมีทั้งเราเป็นฮาร์ดดิส
ฮาร์ดดิสครับผมฮะ
นะครับกับเล่นจากแผ่น
มันจะแผ่น
ครับผม
ครับ
151
หนึ่ง
1515
1515
กับ1519นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราย้อนมาทางของ
1519 ครับ
Crazy Cinema ตรงปกตินะโดย ทั่วๆไปที่ไม่ได้ออกงานนะฮะ
ครับผม
service ของ Crazy Cinema มีอะไรบ้างครับ
ของผมเนี่ยเป็นโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยนะครับ
ครับผมฮะ
เราก็จะมีงานตกแต่งภายในบ้านนะครับแล้วก็มีทำห้องดูหนัง
ครับ อืม
ตกแต่งห้องดูหนังภายในบ้านนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนเครื่องเสียงตอนนี้หลักๆ
ครับ
ลำโพงเนี่ยที่ผมจำหน่ายหลักๆ ก็จะมี Klipsch
ครับ
กับ JBL
ครับ
นะครับ แล้วก็พวกระบบภาพและเสียงเนี่ยได้หมด JVC Sony
อืม ครับ
BenQ
อืม
อะไรเงี้ยครับ ได้หมดทุกอย่าง
ก็คือพูดง่ายๆเป็น professional ทางด้าน Home Theater
ใช่ครับ
และอุปกรณ์หลักๆก็ มันก็จะเป็น main มาจาก cinema
ใช่ครับ แล้วก็จุดขายอย่างคือของผมเนี่ยจะจบในที่เดียวได้
ครับ อ๋อโอเคครับ
นะครับ ก็คือออกแบบ
แบบอืม
วางแผน
ครับ
นะครับ turnkey ก็คือ ผลิต
ครับ
นะครับติดตั้ง
อืม
set up
อืมก็คือจบที่เดียวเลย
จบในที่เดียวครับ
ฮะมีโปรเจกต์มาก็สามารถที่จะจบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ออกแบบจนติดตั้งจน
ใช่ครับ
finish เป็นห้อง Home Theater ได้เลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทางคุณอั๋นนะครับ Complete Sound Audio
จริงๆ Complete Sound นี่เป็นเรื่องของการ set up
ครับผมอ๋อฮะ
ในการจูนระบบเสียงทั้งหมด
ครับผม
นะฮะแล้วก็มาช่วยคุณต้นในเรื่องงานขายของตัว JBL
อืม ครับผมฮะ
นะที่ทำอยู่นะฮะตอนนี้
ครับ
เป็น partner กัน
แล้ว ครับ
ครับผม
ปกติก็คือเป็นลักษณะเป็นการจูนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อให้ service ทางด้านจูนระบบ
ฮะการจูนการติดตั้งใช่ฮะ
cinema ใช่ไหมฮะติดตั้งขึ้นมาครับผมนะคุณผู้ชมครับงาน BAV Show 2020 ปีนี้นะครับ เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะ ขนาดผมเนี่ยผมว่าผมอยู่แวดวงนี้มานานนะครับ กับ พอเห็นคำว่า JBL นี่คือผมจะคุ้นเคยกับลำโพง JBL ในแง่ของ วินเทจนะครับในลักษณะลำโพง horn อะไรพวกนั้นเนี่ยแล้วเราก็รู้ถึงประสิทธิภาพในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็ความเป็นแบรนด์ที่มีตำนานมีประวัติศาสตร์แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ต่อเนื่องกันมายาวนานหลายสิบปีมากนะครับ <coughs> ปัจจุบันนี้นะครับ เรา จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ เห็นแล้วก็ฟังนะครับลำโพง JBL ที่เป็นใน cinema แบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงภาพยนตร์เป็นหลักๆนะครับทีนี้ปีนี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ทาง Crazy Cinema แล้วก็ Complete Sound Audio เนี่ยจับมือกันนะครับนำลำโพงระบบลำโพง Home Theater เรียกว่า Cinema ของ JBL C200 Series นะมาโชว์ให้เราได้ ชมนะครับแล้วก็ได้ฟังคุณภาพเสียงในงาน BAV ปีนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Processor เองนะครับ ในห้องของตัวลำโพง Klipsch นะฮะก็มาจาก Dolby Lab จริงๆนะครับเป็นทาง Dolby เป็นผู้ผลิตจริงๆนะฮะหรือว่า power นะครับที่ใช้ขับ ลำโพงนะครับก็คือยี่ห้อ Crown ซึ่ง Crown นี้ ในหมู่ Professional ทั่วโลกต่างให้การยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องของ ภาคขยายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะครับ น่าเรียกว่าไม่ ผมบอกได้ว่าไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาชมงาน BAV 2020 นะครับโดยเฉพาะที่ห้องของ Crazy Cinema แล้วก็ Complete Sound Audio นะครับคุณต้นครับ คุณต้นมีอะไรจะเพิ่มเติมในเรื่องของ งานที่จะโชว์ปีนี้ นอกจากนี้ครับ
คือ ปีนี้จุดมุ่งหมายที่ออกโชว์งานโชว์เนี่ยครับ
ครับ ฮะ
คือผมอยากให้ทุกคนมาลองฟัง
ครับ
นะครับคือคนที่ไม่เคยฟังเนี่ยเขาก็อาจจะคิดไปต่างๆนานาได้ว่าระบบนี้มันไม่มีทางที่ไปอยู่ในบ้านได้
อืมอืม ครับครับ
นะครับซึ่งอยากให้มาลองฟังจริงๆว่า มันอยู่ในบ้านได้และดีมากๆครับ
อืม ครับผมฮะ
ครับ
คุณอ่านแล้วครับผม
ครับผมก็จริงๆอย่างที่ต้นบอกก็คือ sound ที่เราเนี่ยอยากให้มาฟังจริงเพราะ sound ที่เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้เคยได้ฟังกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะมาฟังจริงๆเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะ sound อย่างนี้จะหนวกหูไหมเบสจะล้นไหมให้มาฟังดู
อืมอืมอืม ครับผมฮะ
นะผมอยากให้มาฟังดูว่า จะเป็น sound ที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน
ใช่ใช่
ครับผม
ถามคุณต้นเอ้ยถามคุณอ่านเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะในฐานะที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการ
ครับ ครับผม
จูนระบบ
ครับผม
theater มา
ครับ
นานเนี่ย การจูน ที่เป็น theater จริงๆอ่ะกับการจูนในที่เป็นในบ้านเนี่ย
ครับผม นะฮะ
มันมีหลักการหรือว่าหลักคิดต่างกันไหมครับ
จริงๆจริงๆหลักการคล้ายๆกัน
ครับผมฮะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าใจในตัวของลำโพงตัว product ที่เราจะจูนนะฮะว่าเป็นยังไงนั่นเองแต่หลักการเนี่ยในการจูนคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลย
ครับ ฮะฮะ อืมครับผม
ไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าคุณจะคุมยังไงให้ได้คุณจริงๆกับการจูนเนี่ยมันอยู่ว่าคุณเข้าใจเครื่องมือที่ใช้ไหมถ้าเข้าใจเครื่องมือใช้ก็หลักการเดียวกัน
ครับ ครับผม
ครับ
เรามีเครื่องมืออะไรพิเศษไหมครับในการ
จริงๆจริงๆเราก็จูนจาก
ทำตรงนี้
DSP ที่เรามีอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็มีเครื่องมือวัดจริงๆเครื่องวัดค่าเนี่ยค่อนข้างเที่ยงตรงนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับผม
เอาโดยเป็นหลักใช่ไหมฮะ ครับผมฮะ อืม
หลักๆนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ก็เรียกว่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้ว่า
ครับผม
นะครับ theater ในบ้าน
ครับผม
กับ cinema จริงๆเนี่ย
ครับ
มาอยู่ในบ้านเนี่ยเสียงเป็นอย่างไรใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับก็คือ
ครับ ก็ต้องมา
ผมว่าอาจจะเปิดประสบการณ์ใหม่
ครับผม
ครับผม
ครับ
ฮะอืมอืมนะฮะ
จะให้ลองฟังกันเลย
คือเราจะไม่บอกว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ว่าเราจะให้คุณมาฟังด้วยตัวคุณเองใช่ไหมเพราะ
ใช่ ใช่
ใช่
บอกไปบางที
อ่าเดี๋ยวไม่จบ
เราเออ
คำพูด
อ่า
เราเออใช่
คำพูดใครก็พูดได้
ใช่ใช่ฮะ
ใช่
นะครับ
มัน
อ่ามาฟัง
ไม่สามารถอธิบายได้ความเป็นจริงได้ทั้งหมดนะครับผมนะฮะ
ใช่ฮะใช่ ผมว่าทุกคนคงคิดถึง JBL แล้วล่ะ
ฮะใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
เพราะว่า JBL เราก็ ลำโพงฟังเพลงเราก็ห่างหายไปกันนะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะแบบรุ่นหลังๆก็อาจจะมีย้อนคลาสสิกกลับมา
ใช่
หลายหลายหลาย
ใช่
L100 ใหม่อะไรประมาณนั้น
ใช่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 พวกวินเทจนะฮะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น theater จริงๆเนี่ย
ใช่
JBL ก็ยังต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วทั่วโลกนี้ JBL นี่เป็นถือเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมระบบลำโพง
ใช่ฮะประมาณผมว่าเขาเห็นเขาบอกว่า 70-80%ของทั่วโลกครับผม
cinema ใช่ไหมครับประมาณนั้นครับผมนะฮะก็ขอบคุณนะครับคุณต้นกับคุณอั๋นนะครับ
ครับผม
ครับผม
ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้แล้ว
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวในงานเรามีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเชิญไป
ได้ครับยินดีเลย
ไลฟ์อีกทีหนึ่งใน
ได้
ได้ครับ
งาน
ครับผม
ยินดีครับผม
นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ยินดีเลย ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับคุณผู้ชมครับนะครับก็วันที่1ถึง4ตุลาคมนี้นะครับที่ชั้น 14-15 นะครับโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูนนะครับ เราจะจัดงาน BAV Show 2020 ขึ้นนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ รูปแบบของงานก็จะแตกต่างและดีกว่าที่ผ่านมาก็คือว่าเราจัดแบบห้องเว้นห้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงนะครับจะไม่มีการตีกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น home theater เนี่ย ยิ่งดีใหญ่เพราะว่าเรามีลักษณะเป็นห้องเป็นเอกเทศนะครับ ไม่มีซ้ายขวามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะได้ฟังคุณภาพเสียงกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ขอเชิญมาชมที่ห้อง 1515 ของ Crazy Cinema และก็ Complete Sound Audio และห้อง 1519 นะครับผมนะฮะบนชั้น 15 ในงาน BAV Show ปีนี้ แล้วสำหรับ คุณผู้ชมที่ติดตามทาง Audiophile Videophile นะครับช่องทางการติดตามของเราก็มี Facebook Audiophile Videophile นะครับ Facebook BAV High End Show นะครับเว็บไซต์ Audiophile Videophile แล้วก็ YouTube Audiophile Videophile Channel นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีไลฟ์ อีกครั้งตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วก็ตอน4 โมงเย็น รบกวนฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามผมครับสวัสดีครับ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
สวัสดีค่ะ พึ่งจิรัชยา BAV Smart Idol ค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกคนมางานเครื่องเสียงและ Home Theater ระดับ high-end ในงาน BAV Show 2020 ภายในงานมีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อและเลือกชม จัดโชว์ทั้งหมด 36 ห้องโชว์ แบบห้องเว้นห้อง ฉะนั้นพี่ๆ มั่นใจได้เลยว่าจะได้มาชมเครื่องเสียงเพราะๆในงานนี้ ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูน วันที่ 1-4 ตุลาคมนี้ค่ะ แล้วมาพบกันเยอะๆนะคะ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.